สวัสดีครับสมาชิกช่องทีเด็ดมวยหูนะครับวันนี้ก็ มาพบกับ เซียนวันลุมพินีนะครับกันอีกนะครับครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเช้าเช้า สายๆ นะครับทุกๆวันเลยนะครับ วันนี้เซียนวันก็จะมา มวยเด็ดชี้แนะนะครับมวยเด็ดเปรียบเทียบฟอร์มและสถิติ การชก ของศึก มวยไทยพลังใหม่นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ถือว่าช่วงนี้นะครับหลังจากปีใหม่มาเนี่ยต้องยอมรับว่าคู่มวยของกลุ่มพลังใหม่ โดยบอสสมหมายสกุลเมตตา โดยเสี่ยเงาะ บางกะปิ โดยพี่แม็กจันดี แล้วก็คู่หู ผู้ช่วยโปรโมเตอร์นะครับแดงเขาทรายปะทะสิทธิ์ปากพนังเนี่ยแล้วก็มี หลังบ้านคนเก่งอย่าง เจ๊กฐินเนี่ย นะครับแล้วก็ทีมงานหลายๆคนที่ไม่ได้กล่าวถึงมาเนี่ย ต้องยอมรับว่าคู่มวยที่ลงวิกราชดำเนินเนี่ยเวทีมาตรฐานระดับโลกเนี่ยนะครับต้องใช้คำว่าระดับโลกเลย คู่มวยเนี่ยดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะมากๆและอัดแน่นและเกรดมวยมีคุณภาพนักชกหลายๆคนเนี่ยผ่านศึกวันมาทั้งนั้นเลยนะครับต้องทำดีเราก็ต้องชมกันนะครับแล้วก็ดีจริงๆนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีจริงๆเลยนะครับก็ถือว่าเป็น รางวัลเป็นของฝันแก่ คนดูมวยนะครับจ่ายค่าตั๋วเข้าไปแล้วเนี่ย มันคุ้มค่าดูมันคุ้มทุกเพนนีนะครับมันคุ้มทุกหยวน <laughs> นะครับมันคุ้มทุกดอลลาร์ที่จ่ายไปนะครับอ่ะนะครับก็ต้องชมนะทำดีก็ต้องชมทำไม่ดีหรือหรือไม่ใช่ทำผิดนะ บางครั้งมันยังไม่ได้มาตรฐานเรางี้ดีกว่านะเราก็มีติทิ้งกันบ้างนะก็ต้องกราบขออภัยนะครับเราติเพื่อก่อ ติเพื่อสร้างสรรค์วงการมวยนะครับอ่ะวันนี้นะครับก่อนอื่นที่เราจะไปวิจารณ์มวยเนี่ยนะก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับผู้โชคดี หลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม นะครับทีเด็ดมวยหูนะแล้วก็ได้รับทีเด็ดไปลงทุนทำกำไรกันนะครับ นะเรียกได้ว่า อิ่มหนำสำราญกันเลยนะครับสำหรับที่ท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นสมาชิกของเราหรือยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับของเรานี่มีบริการระดับ พรีเมียมจบครบที่เดียวเลยนะครับเพียงแค่ท่านจำกับสี่คำนี้ให้มันแม่นเท่านั้นเองนะครับไปเลยครับสี่คำจำให้แม่น สี่ตัวจำให้ดี ที ดี เอ็ม เก้า นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าไปด้วยนะแล้วท่านก็ไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับท่านก็ค้นหานะแจ้งความประสงค์ขอเข้ากลุ่มก็แจ้งให้ทราบไปทุกวันนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางทีมงานเราเนี่ยจะมีระบบฟังมวยหูฟรีสำหรับท่านที่เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราอ่ะ หลังจากที่สี่คำจำให้แม่นสี่ตัวจำให้ดีแล้วนะครับก็ไปที่ข้อมูลมวยเลยอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆของ บ้านหลังใหญ่ของเรานะครับอ่ะไปเลยครับไปที่วันนี้ต้องกล้องมองเกมให้ทั้งหมดห้าคู่ด้วยกันนะครับไปที่คู่วิจารณ์คู่ที่หนึ่งเลยนะครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับมวยฮิตวันพุธ <laughs> แม่ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับวันพุธเวทีมวยราชดำเนินนะครับคู่มวยก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะไปกันที่คู่ที่วิจารณ์กันคู่ที่หนึ่งเลยนะครับระหว่างนักชกฝ่ายแดงนะครับเจ้าโป โปสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับโปสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับทีมงานของไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับ โปนายกสร้อยเวียงยองนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับฟอร์มหลังก็มีไปชนะ น็อกเจ้าศิลาชัยชอห้าพยัคฆ์แพ้คะแนนเด็ดนรงค์สอเถรพัฒน์ชนะน็อกโดโดแล้วก็ชนะน็อกเพชรคีรีนะครับ ส่วนเจ้าสีเพชรเล็กหายไป เจ็ดแปด เดือนเลยนะเกียรติหมู่ห้านะอยู่ในทีมเงาเดียวกับเกียรติเพชรเดชะเลยนะครับซ้อมอยู่พัทลุง แล้วก็มาเก็บตัวทำน้ำหนักอยู่ค่ายต่อย้ำสวนเนี่ยนะครับหกสิบสองกิโลกรัมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ชกมาประมาณหกสิบไฟต์สามฟอร์มหลังก็แพ้น็อกธีรพลแดงเขาทรายชนะน็อกสามพยัคฆ์แล้วก็ชนะคะแนนลาอูน เอ็ม เอ็ม ซี มวยไทยนะครับมวยคู่นี้นะครับเป็นมวยคนละทรง นะเป็นมวยคนละแบบนะครับเป็นมวยคนละ เทคนิคกันนะครับไอ้เจ้า ปอเนี่ยนะครับเป็นมวย เตะขา ต่อยหมัด เจาะยางฟางกระจกวงในก็มีเข่ามีปั้มมีรัดมีฝางแต่พื้นๆไม่เท่าไหร่นะล่าสุดเนี่ยไปต่อยรายการในอะไรนะ ไปต่อยรายการวันมานะครับเรียกได้ว่าชนะน็อกเจ้าเพชรคีรีป่องเซเว่นฟาร์มมาแจ้งเกิดไว้สวยเลยนะครับส่วนเจ้าสีเพชรเล็กนี่ก็เป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงเป็นมวยเข่าที่เหลี่ยมศอกเหลี่ยมเหลี่ยมศอกเหลี่ยมฟันเนี่ยฟันได้หลายร้อยท่าเลยนะครับแล้วก็มีลูกต่อยท้องอันตรายเลยนะครับมวยคนนี้นะครับนักชกรุ่นน้องนะครับอย่างเจ้าโป นะครับจากสเปนเนี่ยนะครับผมมองว่าต่อยอยู่ประจำนะชกอยู่ต่อเนื่องนะครับผมมองว่าร่างกายดีกว่านะครับวันนี้ ส่วนตัวมองไปที่เจ้าโปนะครับวันนี้จะชนะเจ้าสีเพชรเล็กนะครับสีเพชรเล็กนะครับรูปร่างเนื้อตัวก็น่าจะปาดหัวตัวเท่าเรียกว่าสูงต่ำดำขาวก็พอกันเลยนะครับอ่ะไปถึงที่คู่ต่อไปเลยนะครับเป็นการวิจารณ์คู่ที่สองนะครับระหว่างฝ่ายแดงเนี่ยเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งนะครับเพชรเจ้าพระยาสจเปียกอุทัยหรือเจ้าน็อตใหม่สิทธิ์กำนันเน่งนะครับชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะซ้อมค่ายสิทธิ์กำนันเน่ง อายุก็สิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็ห้าสิบแปดกิโลกรัมชกมาประมาณหกสิบไฟต์นะครับเป็นมวยฝีมือเตะต่อยนะวงในก็มีขวางมีพับมีล็อกมีรัดนะครับเรียกได้ว่ามีเหลี่ยมเข้าอยู่ใช้ได้เลยนะครับก็ตกมาจากมวยรอบนะครับต่อยมวยรอบที่อ้อมน้อยก็มีแพ้น็อกลักดินแดงล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ลักชุมพรแก้ไขแข้งซ้ายไม่ได้ แล้วก็ไปต่อยกับลูกขวัญนั้นหักปากกาเซียนเลยขึ้นไปแย่งกันเล่นลูกขวัญเรียบร้อยเลยก็ดราม่านิดหน่อยนะครับ วันนี้จะเจอกับนักชกค่ายใหญ่จากพีเคสัญชัยฝ่ายน้ำเงินนะครับก็คือเจ้าตำนานไทยพีเคสัญชัยถ้าบอกชื่อนี้ทุกคนไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกชื่อแท้เดิมก็คือเจ้าก๊อตใต้เพชรบุรี หรือเจ้าภูทอกนะครับ เกียรติโยธินภูทอกสองมงคลการช่างอ่ะทุกคนถึงบางอ้อเลยเป็นนักชกจากอีสานนะครับจังหวัดบึงกาฬซ้อมอยู่ค่ายพีเคนะมาอยู่สี่ห้าไฟละนะสี่ห้าเดือนแล้วอายุยี่สิบสี่ปีก็ย้ายมาหลายร้อยค่ายแล้วนะครับน้ำหนักปล่อยๆก็หกสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรชกมาประมาณร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้เวทพิกัดความใหญ่เนี่ยอยู่ที่เจ้าตำนานไทยเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็มี ชนะกุมารเงินชนะลุ่งลาวีแล้วก็มาแพ้น็อกยอดกิตินะยกหนึ่งที่ เวทีมวยปะ วันลุมพินีนะครับวันนี้มาเจอนักชกรุ่นน้องรูปร่างจะเสียเปรียบเห็นเลยนะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองอ่ะวันนี้ไปที่กระดูกมวยนะเตะขาต่อยหมัดหนักแรงวันนี้ได้ลุ้นก่อนนะครับพื้นเพเดิมๆเจ้าเพชรเจ้าพญาเนี่ยก็เป็นมวยที่โดนหมัดไม่ค่อยจะได้ด้วยนะครับฟอร์มที่กลับมาหายใจไว้ล่าสุดเนี่ยชนะน็อกเจ้าจงสนั่นโรงเรียนกีฬาโคราช นะครับแล้วก็ ชนะคะแนนเจ้ากลยุทธ์ส่วนน้ำทานคีรีนะครับ ก่อนหน้านั้นก็แพ้เจ้าน็อกยอดกิตินี่แหละนะครับกลับมาหายใจไว้สองไฟแล้วในมวยไทยห้ายกนะครับเมื่อกี้ฟอร์มมันตั้งแต่ เดือนหกเดือนเก้านะครับวันที่หกเดือนเก้านู่นนะครับเดือนสิบก็มาต่อยแล้วเดือนหนึ่งก็มาต่อยแล้วนะครับอันนี้คือฟอร์มการชกของ เจ้าตำนานไทยมวยคู่นี้นะครับมาเจอกันนะบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยนะถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัด ไอ้ ตำนานไทยต่อยหมัดเป็นกว่าเตะขานะตำนานไทยเตะเจ็บกว่าแต่เข่าในนะแข้งนอกความยาวเนี่ยนะอยู่ที่ทางเจ้า เพชรเจ้าพญาอ่ะบวกลบคูณหารชอบมวยกระดูกดีครับเด็กเตะไปน่าจะเจ็บแข้งเองใจพี่ใจน้องครับวันนี้ออกตำนานไทยนะครับวันนี้จะชนะเพชรเจ้าพญาใจพี่ใจน้องนะครับรูปร่างอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่ใจมันคมกันน้ำหนักปล่อยได้เปรียบด้วยแล้วต่อยเวทหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยผมมองว่าโดนทีต่อทีผมว่าเพชรเจ้าพญามีสิทธิ์กระเด็นนะอ่านะครับอ่าวันนี้ไปที่ตำนาน สยามนะครับตำนานไอ้ตำนานไทยนะครับอ่ามาถึงคู่ต่อไปเลยนะครับเป็นการชกกันระหว่าง สันเพชรสอสละชีพโอ้โหนี่ก็หายไปหลายเดือนเลยหลังจากที่ผมวิจารณ์ไว้ในวันลุมพินีนะครับวันนั้นพลิกหักปากกาเซียนเลยอ่ะนะครับผมวิจารณ์มันอ่ะต่อยกับเจ้าอะไรเจ้า ไอเด่นเกรียงไกรอ่ะผมคิดว่าสู้ได้ทรงสวยได้สวยเรียบร้อยครับปากกาหักครับวันนั้นนะครับ สันเพชรสอสละชีพหรือสันเพชรนำแสงก่อสร้างเป็นนักชกจากหนองคายนะครับ สมัยก่อนอยู่ พี เค ก็ใช้ชื่อสันเพชร พี เค สัญชัยมวยไทยนะครับ วันนี้ลงมาซ้อมค่ายลูกเจ้าพ่อกุมกันสระบุรีอยู่กับพี่กุ้ง คมเพชรลูกพระบาทนะครับยี่สิบสี่ปีหกสิบสี่เซนติเมตรสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบชกมาร้อยกว่าไฟนะครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีชนะน็อกหนึ่งอุบลนะครับในวันลุมพินี ชนะคะแนนยอดกฤษณะดาวันลุมพินี แล้วก็มาชนะเจ้าวัชรพลสิงห์มาวินแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมาแพ้เจ้าเด่นเกียงไกรนะครับแพ้น็อกเจ้าเด่นเกียงไกรในวันลุมพินีนะครับส่วนคู่ชกสตังทองดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับเรียกได้ว่าต่อยมา เก้าไฟหลังนะครับเก้าไฟหลังเนี่ยยังสะกดคำว่าแพ้เป็นแค่ไฟเดียวเองนะครับแล้ววันที่แพ้น่ะรู้สึกว่าชูส่วนราคาด้วยวันนั้นต่อยที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นต่อยที่กองทัพเออต่อยที่กองทัพอากาศนะครับเป็นต่อก่อนแล้วก็พลิกแพ้นะครับพลิกแพ้วันนั้นนะเก้าไฟ แพ้แค่ไฟเดียวเองนะครับอ่ะไปดูสถิติและฟอร์มการชกของสตังทองกันนิดหนึ่งนะครับสตังทองชอห้าพยัคฆ์สตังทองเพชรหนองบัวนะขุนเข่าสตังทองนะฝีมือครบเครื่องนะครับ ฟอร์มหลังก็อย่างที่บอกนะครับไปดูสถิติกันนะครับอายุปัจจุบันนี้ก็สิบแปดปีปล่อยหกสิบสองกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรสูงกว่านะครับชกมาประมาณ ร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ถือว่าขึ้นชั้นพื้นเพเดิมเป็นมวยเข่าในเหนียวเลยนะแต่ล่าสุดมาต่อยวันเนี่ยถือว่าทรงใช้ได้เลยนะมีการออกแยบออกข้างมามีหนึ่ง สอง สามทำลายจังหวะมีตบหมัดมีกันแล้วแก้เรียกได้ว่า นะครับ ถือว่าโชว์ไว้ดีเลยนะครับอ่ะมวยคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบกันเดี๋ยวผมเปรียบเทียบกันเลยนะพี่กับน้องนะครับพี่กับน้องนะครับสตังทองเนี่ยจะมารุ่นเดียวกับเจ้าแมมมอสอ่ะนะครับแมมมอสก็เป็นศิษย์สำนักเดียวกับสันเพชร นะครับก็น่าจะมีวิธีการที่จะมาเอาชนะรุ่นน้องมีวิธีการที่จะมาแก้เกมมานะครับเพื่อที่จะ นำไปสู่ชัยชนะแต่ข้อสำคัญเนี่ยไอ้เจ้าสันเพชรเนี่ยหายไปนานนะหายไปเดี๋ยวนะถือว่าหายไป พอสมควรอ่ะ อ่าหายไปประมาณสักห้าเดือนนะครับ วันนี้จังหวะฝีมือสมองมวยการผ่านมวยเนี่ยสันเพชรดีกว่านะครับแต่เราลุ่งฟอร์มสดร่างกายดีเนี่ยนะครับอยู่ที่สตังทองแม่วันนี้ผมออกไปที่ดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับแต่เหนื่อยนะวันนี้บอกว่าเหนื่อยนะครับว่าบทไปเบียดไปเนี่ยมวยที่ชกอยู่ประจำเนี่ยนะระบบหายใจมันต้องดีกว่าแน่ไปที่สตังทองนะครับไฟหลังนี่ต่อยมั่นใจด้วยนะครับต่อยหมัดน็อกมาเนี่ยนะครับไปที่สตังทองแล้วแล้วน็อกเพื่อนร่วมค่ายของเจ้า สันเพชรด้วยเอาไปที่สตังทองครับเดินทางไปถึงคู่ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นคู่ที่เจ็ดของรายการที่จะวิจารณ์กันวันนี้นะครับเป็นนักชกชาวต่างชาตินะครับเป็นนักชกชาวต่างชาติเจ้าไฟแดงไฟแดงก็คือเจ้า ดีเซลเล็กนะครับสอสีทองนะครับล่าสุดนี่โอ้โหติดตาผมแล้วเกินนะต่อยของมวยทีมงานผมนะกินในทีมงานผมคอขาหักไปหลายสองตัวแล้วนะครับสิบเจ็ดปีนะครับนี่ปล่อยน้ำหนักมาหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะเรียกได้ว่าปล่อยมาเวทใหญ่เลยนะครับปล่อยมาเวทใหญ่เลยแต่รูปร่างไม่เสียเปรียบหรอกนะครับสิบเจ็ดปีนะครับสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรจากศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยเรียกได้ว่าสู้ดีเหลือเกินนะครับเป็นเด็กจากนครสวรรค์น้ำหนักปล่อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะครับกระดูกไม่เยอะกระดูกไม่เยอะแต่เคยต่อยมานานแล้วเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเด็กคนนี้แล้วก็หายไปเพิ่งกลับมาภาคใหม่นะครับเข้ามาสมัยตั้งแต่เด็กแล้วฟอร์มหลังก็มี พลิกชนะน็อกเจ้ายอดเพชรแหลมศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหักปากกาเซียนพลิกแพ้เจ้าเสือขาว แล้วก็ชนะคะแนนเจ้าเสือขาว นะครับที่โคราชวันนั้นและล่าสุดนี้มาแพ้ก้องเมืองไทยศิษย์กำนันจีรวัฒน์นะเด็กคนนี้เป็นมวยน้ำหนักน้อย นะครับแต่ต่อยเวทใหญ่ รูปร่างใหญ่ตัวใหญ่มันก็เลยเสียเปรียบจริงๆเด็กคนนี้ต่อยร้อยห้า ร้อยสามได้สบายๆเลยนะวันนี้มาเจอนักชกชาวต่างชาติเจ้าโซละ นะครับบ้านแลมบ้า หรือเจ้า โซละซึ่งเป็นนักชกจากญี่ปุ่นนะครับซ้อมอยู่ค่ายเอวะโซละเอวะสปอร์ตยิมสิบห้าปี ปล่อยห้าสิบสองกิโลกรัมหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะชกมาประมาณยี่สิบไฟต์ในมวยไทยแต่มวยอื่นไม่ต้องพูดถึงนะแล้วแพ้ตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะแพ้มวยซ้ายโดยเฉพาะเลยนะชนะน็อกโดเรมอนแพ้สอนสนงก็มวยซ้ายสองครั้งติดแล้วก็มาชนะน็อกเสือใหญ่แหมมวยคู่นี้ประกบกันมาได้เสียเลยน่าจะมาเสริมแทนทั้งคู่ดูแล้วนะครับน่าจะมาเสริมแทนทั้งคู่พอปล่อยเวทขึ้นมาหนึ่งร้อยสิบทั้งคู่เลยเอาไปที่ดีเซลเล็กต่อสีทองครับซ้ายยาวๆลูกบูลูกสู้หัวใจญี่ปุ่นโซล่าตัวนี้ก็เข้าในดีนะเข้าในดีเป็นมวยญี่ปุ่นที่ใช้เข้าเป็นแต่ช่วงหลังบ้านแลมบ้าทำมวยเรียกได้ว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มาตรฐาน สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม พอได้ไปที่ดีเซลเล็กนะครับดีกว่าเจ้าโซระนะครับวันนี้จะชนะด้วยนะครับแล้วก็คู่เจ็ดเป็นมวยฝรั่งตัวประกอบระหว่างราฟาเอล กับเจ้าอดัมน้อยนะดูประกอบนะครับอดัมน้อยนี่การผ่านมวยดีเลยนะผ่านพวกบัวเขียวธงน้อยอัลฟี่เพสเรียกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับนะแล้วก็เป็นมวยที่น่าสนใจแต่ดูประกอบมาแล้วกันนะครับมวยฝรั่งตัวใหญ่นะครับอาไปที่คู่เอกของรายการเลยนะครับไปที่เจ้าสิงห์ดำนะครับไฟแดง สิงห์ดำสิงห์อาชาเป็นนักชกภายใต้การสนับสนุนของดาราหนังอ่ะนะรูปหล่อเลยนะครับสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติ สิงห์ดำเกียรติทรงฤทธิ์หรือเจ้าช้างงามสอสุพัฒน์นะครับไปเป็นทหารอยู่ด้วยนะครับจากจังหวัดตรังซ้อมสิงห์อาชาพระรามเก้า ยี่สิบสามปีหกสิบหกกิโลกรัมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามชกมาเจ็ดสิบกว่าไฟฝีมือครบเครื่องหมัดต่อยแรงเข่าในล็อกรัดตีเหนียวนะเป็นมวยเข้าอาชีพนะครับ สามฟอร์มหลังชนะน็อกยอดสนั่นพลิกวันนั้นแล้วก็มาชนะภูมิพิทักษ์ศักดิ์รุ่งเรืองที่จิตรเมืองนนท์ล่าสุดนี้มาแพ้ยอดกิติไม่ใช่แล้วฟอร์มนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ฟอร์มนั่นก็ อ๋อใช่ใช่นะครับชนะภูมิพัฒน์ชนะน็อกยอดสนั่นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาแพ้เจ้าแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยม นะครับแสนศักดิ์บุญเยี่ยมก็ล่าสุดก็มาแพ้ใครวันนั้นอ่ะแพ้เจ้าเพชรหัวหินที่ต่อยไปวันก่อนนะนะครับหักเรียกได้ว่าเล่นเรากระเป๋าผมฉีกเหมือนกันนะอ่ะคู่ชกนะครับใจสิงห์นะครับ สิทธินายกบรรศักดิ์หรือพลอยชมพู ซี เอ็ม เอ Academy ทอพานสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์เป็นนักชกจากจังหวัดตากซ้อมโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกยี่สิบแปดปีหกสิบแปดกิโลกรัมน้ำหนักปล่อยจะมากกว่าแต่รูปร่างเสียเปรียบนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรชกมาเป็นร้อยอ่ะนะครับเป็นร้อยนะสามฟอร์มหลังก็มีแพ้ดวนหนึ่ง แพ้เด่นพยัคฆ์นะครับแล้วก็ชนะน็อกเพชรมหาโชคนะคู่มวยคู่นี้เจอกันนะครับ มันมีเจ้าใจสิงห์เนี่ยไปต่อยอยู่ไฟท์หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูฟอร์มไฟท์ไปต่อยที่ ไปต่อยที่เชียงรายวันที่หกอ่ะฟอร์มฟอร์มที่อาจารย์กอบทำไม่ได้ลงมาให้นะครับเจ้าใจสิงห์เนี่ยไปต่อยที่อ่าเชียงรายนะครับวันนั้น ก็ไป แพ้เจ้าแลมบองนะครับแพ้เจ้าแลมบองอ่ะตามนี้เลยอ่ะมวยคู่นี้เจอกันนะครับบวกลบคูณหารแล้วชอบมวยตัวใหญ่นะครับกระดูกรุ่นราวคราวเดียวกันเลยแหละไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกนะครับชอบมวยตัวใหญ่นะเข้าเจอเข้าตีกันทั้งคืนแหละเอาไปที่สิงห์ดำครับวันนี้จะชนะเจ้าใจสิงห์อ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวสรุปให้นิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสรุปให้นิดหนึ่ง นะครับสรุปให้นิดหนึ่งอ่ะคู่ที่หนึ่งมงคลเพชรนะครับวันนี้ นะครับใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเจ้าไอ้ มงคลเพชรเนี่ยนะครับส่วนกำปั้นทองก็มาช่วงหลังร่างกายไม่ค่อยดีฝีมือดีน่าจะพลิกไปพลิกมามองว่ามงคลเพชรนะครับดีกว่าต่อยกลางคืนนะครับโปวันนี้จะชนะสีเพชรเล็กที่ร่างกาย เพชรเจ้าพระยาวันนี้จะแพ้ตำนานไทยใจพี่ใจน้องนะครับแล้วก็สันเพชรวันนี้ผมว่ามวยหยุดไปนานร่างกายไปปลายอาจจะยุบได้วันนี้พลิกไปพลิกมาออกสตังทองนะครับริมโขง กับละอูนดูประกอบเอามวยฝรั่งแล้วก็ดีเซลเล็กวันนี้ออกเป็นมวยทีเด็ดให้เลยนะครับดีกว่าเจ้าโซละและราฟาเอลกับอดัมน้อยวันนี้ผมชอบอดัมน้อยนะครับแล้วก็สิงห์ดำนะครับ กับเจ้า ใจสิงห์วันนี้ออกไปที่สิงห์ดำอ่ะครบถ้วนนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ที ดี เอ็ม เก้า อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าก่อนจากกันวันนี้ก็แจ้งให้ทราบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะการทำอาจารย์ล่วงหน้านะครับคู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้วันนี้จากลาไปก่อนครับพรุ่งนี้มาพบกันศึกเพชรยินดีพรีเมียมและต่อด้วยวันลุมพินีวันนี้จากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ